จ่ายแล้ว หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์สำหรับงวดที่สามทายาทรอรับได้เลย สวัสดีค่ะ พบกับป้าปอในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพในช่องเพจป้าปอเจ้าเรื่องอสมนะคะ วันนี้ป้าปอเอาข่าวฌกสอสมจ่ายเงินฌาปนกิจสงเคราะห์แก่ทายาทรอบที่สามสำหรับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้จะมาแจ้งว่าสมาคมจะจ่ายเงินค่ะจำนวนสมาชิกที่ค้าง สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบเก้า คนค่ะทำการหักได้ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คนค่ะ เป็นคนที่เงินไม่พอหัก สองพันหกร้อยสี่สิบสี่ คน เป็นคนที่บัญชีมีปัญหา ห้าร้อยสามสิบสี่ บัญชีนะคะ บัญชีมีปัญหาคืออะไรก็คือให้เลขบัญชีมาไม่ถูกต้อง ปิดบัญชีไปแล้ว เป็นการส่งบัญชีที่ไม่มีการเคลื่อนไหวทางการเงิน ก็หมายถึงบัญชีที่มีปัญหาถูกปิดไปเหมือนกันค่ะ อันนี้ถูกปิดโดยธนาคาร สำหรับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ยอดรวมที่ต้องจ่ายก็คือ สามแสนสองหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบแปด บาทค่ะ สมาคมจ่ายไปแล้วรวมงวดที่สามด้วยนี่นะคะ ก็คือ สามแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ เป็นยอดเงินที่จะโอนให้ทายาทในรอบที่สามนี้จำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ในรอบนี้ก็จะโอนให้แก่ทายาทของอสมที่ รับรอง ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ซึ่ง จะโอนให้แก่ทายาทที่มีบัญชี ธกส ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็จะโอนให้แก่ทายาทที่มีบัญชีของธนาคารอื่นในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ทายาทก็รอรับงวดที่สามได้เลยนะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ สำหรับยอดที่ยังหักไม่ได้ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ก็คิดเป็น ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ของเงินทั้งหมดที่จะได้รับนะคะ ก็เหลือเพียงเล็กน้อยนะคะ ซึ่งทายาทก็อาจจะต้องทำใจหน่อยนะคะ เพราะว่า เดือนอื่นๆก็ยังมีรายการหักเหมือนเดิม ซึ่งทางสมาคมก็จะหักไม่เกินสองยอดต่อเดือนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพนะคะ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ถ้ามีคลิปใหม่จะได้มาแจ้งเตือนกัน สำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาข่าวเรื่องฌกสอสมมาแจ้งให้ทราบเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ